สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำจักรยานไฟฟ้าพับได้จาก Tern นะครับ รุ่น Vektron P9 ครับ ก็ Vektron P9 นะครับ เป็นจักรยานไฟฟ้าที่ได้รางวัล Best Compact EBike จาก Electrobike ประเทศเยอรมันในปี 2018 ด้วยครับ เป็นจักรยานพับไฟฟ้านะครับล้อ 20 นิ้ว 406 ตัวนี้นะครับขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าระบบ Power Assist นะครับ ของยี่ห้อ Bafang ตัว มอเตอร์นะครับสามารถปรับความเร็วได้ถึง 5 ระดับ ก็ไล่ระดับไป 1 2 3 4 5 ที่ความเร็วสูงสุด 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้ เป็นความเร็วมาตรฐานตามยุโรปเลยครับ ส่วนการปั่นเราปั่นได้เหมือนจักรยานทั่วไป สมมุติว่าวันนี้เราไม่อยากจะใช้ ไฟฟ้าเราสามารถปั่นเป็นจักรยานทั่วไปได้เลยครับ ส่วนแรงไฟฟ้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นระบบ power assist ก็คือมันจะไม่ใช่ระบบที่แบบ เรา กดหรือเราบิดแล้วมันจะไปนะครับ ก็คือเราออกแรงปั่นไปด้วย แล้วก็เขาจะมีแรงมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยส่งแรงให้เราเพิ่มครับ ส่วนตัว เกียร์นะครับ ตัวเนี้ยเป็นเกียร์ Shimano Sora นะครับ 9 สปีด มีเบรก เป็น Shimano Hydraulic Disc Brake นะครับ ยางนะครับใส่มาเป็นยาง Schwalbe Big Apple แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นยาง Big Apple พิเศษนะครับ เป็น 20x2.15 นะครับ หน้ากว้างพิเศษขับขี่สบายครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมไฟหน้าและไฟท้ายนะครับ ที่ทำงานกับตัวแบตเตอรี่เลย มีบังโคลนนะครับ มีตะแกรงท้าย มาให้ครบครัน แล้วก็ มี stem นะครับ ตัวนี้เรียกว่า Andros Stem เป็น stem ที่เอาไว้ ปรับองศาของแฮนด์ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้เครื่องมือ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูการสาธิตการใช้งานเบื้องต้นกันครับ ครับก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งาน เจ้าจักรยานพับไฟฟ้า Tern Vektron P9 กันนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถคัน test ที่ร้านนะครับ ถ้ามีใครลูกค้าคนไหนสนใจอยากจะทดลองเชิญทดลองได้ที่ Bike-monster เลยครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลย วิธีการ แรกนะครับที่จะสาธิตให้ดูคือ การ ถอดแล้วก็ใส่แบตเตอรี่นะครับ เจ้าตัว Vektron P9 เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถถอดออกไปชาร์จได้ มีข้อดีตรงที่ว่า จักรยานไฟฟ้าบางคันเนี่ยครับเราต้อง ยกทั้งคันเลยเพื่อไปชาร์จเขาไม่สามารถถอดได้ แต่ว่าแบตเตอรี่ของ Vektron เนี่ยสามารถถอดได้ เดี๋ยวจะให้ช่างอู๋มาสาธิตวิธีการ ถอดและใส่นะครับ
วิธีถอดแบตเตอรี่นะครับผมก็ ปลดล็อกตรงหลักอานแล้วก็เอาเบาะออกก่อนนะครับผม หลังจากนั้น เราก็ ใช้กุญแจนะครับ เสียบเข้าไปนะครับก็ ล็อกแล้วก็ดึงแบตเตอรี่ออกมา วิธีการ ใส่แบตเตอรี่ก็ แบตเตอรี่มันจะมีเขี้ยวล็อกของมันครับฝั่งละ 3นะครับผมที่ใส่ก็ให้มันตรงเขี้ยวล็อก ทั้งสองฝั่งนะครับ พอ ใส่ตรงล็อกทั้งสองฝั่งเสร็จก็ มันจะมีรางสไลด์อยู่สไลด์ไปด้านล่างนะครับ ให้มันดังกึ๊บ นี่คือแล้วก็ เอาเบาะมาใส่ไว้
วิธีการถอดแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปจะมาสอนการใช้ วิธีการใช้เป็นเขาเรียกว่าหน้าปัดควบคุมนะครับของเจ้าจักรยานพับไฟฟ้าคันนี้ ก็วิธีเปิดเครื่องทำยังไงครับ
ก็วิธีเปิดเครื่องก็ กดปุ่มตรงแบตเตอรี่ก่อนครับ ให้ไฟมันโชว์ก่อนนะครับ
เป็นการเปิดแบตเตอรี่ครับ
หลังจากนั้นเราก็มาเปิดตรงหน้าจอ คือกด ปุ่มนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ ค้างเสร็จก็หน้าจอก็จะเปิด วิธีการทำงานมาให้นะครับ
ตัวนี้คือหน้าจอพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ครับแล้วก็
ทางซ้ายบนจะมี รูปเหมือนกับรูปแบตเตอรี่ครับเป็นเอาไว้เช็คสถานะ
แบต ครับ
ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เรามีแบตอยู่เท่าไหร่
ถ้าแบตเต็มมันจะมีอยู่5ขีดนะครับผมตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ประมาณ3ขีด
ส่วนเลขตรงซ้ายล่าง ตัวนี้เป็นเลขปรับความเร็วครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับจะมีปรับความเร็วได้ตั้งแต่1ถึง5นะครับ เป็น ความเร็วที่ล็อกความเร็วไว้ตามมาตรฐานของ ยุโรปทางนู้นนะครับ ที่ความเร็วเขาจะล็อกไว้ที่ สูงสุดประมาณไม่เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็ไล่ไปตั้งแต่ระดับ1ถึง5น้อยถึงมากครับ ส่วนตัวเลข ขวานะครับ ทางด้านขวา ก็คือเป็นตัวเลขที่บอกว่าตอนนี้ เราปั่นที่ความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนตัวเลขข้างล่างคือเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับตัวจับว่าทั้งทริปนี้เราปั่นไปเท่าไหร่ ประมาณนั้นครับ ก็ เดี๋ยวมาดูวิธีการปรับโหมด กันก่อนครับ ก็ปรับยังไงครับ
วิธีปรับโหมด การปั่นนะครับผมก็มันจะมีอยู่5ระดับนะครับผม1ก็คือ แรงน้อยสุดนะครับ2ก็ไล่ตามระดับไปคือกดเลขบวกนะครับ 2 3 4 5นะครับ แต่ถ้า จะลดความเร็วลงก็กดเลขลบนะครับมันก็จะไล่ตามสเต็ปมา 5 4 3 2 1นะครับ
ตัวนี้เราสามารถ ปรับได้ตามการใช้งานเลยครับไม่จำเป็นต้องเรียง 1 2 3 4 5 หรือว่า 5 4 3 2 1 นะสมมติว่าถ้าเราขึ้นไป 3 เราอยากจะลงมา 2 ก็สามารถปรับบวกลบเพิ่มตามการใช้งาน แล้วก็เสริมอีกอย่างครับคือ มอเตอร์นะครับของ เจ้า Vektron ตัวนี้นะครับ คือเขาจะต่างกับพวกมอเตอร์ของพวกจักรยานไฟฟ้า แบรนด์อื่น หรือว่าพวกรถสกูตเตอร์ ที่เรา บิดหรือว่ากดแล้วมันจะพุ่ง ไปแบบเหมือนพวกมอเตอร์ไซค์พวกนั้นจะไม่ใช่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจักรยานไฟฟ้าที่มีมอเตอร์ระบบ power assist ก็คือเป็นแรงช่วยปั่น มันหมายถึงว่า เรา เวลาปั่นนะครับเราต้อง ปั่นไปด้วย แต่ว่าไฟฟ้าก็จะช่วยส่งแรงให้เรา สมมุติว่าถ้าเราใช้ความเร็วสูงสุดที่ระดับ 5 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือเราต้องใช้ขาปั่นไปด้วยครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ต้องออกแรงถึงขนาดนั้น ก็คือจะมีแรงไฟฟ้าช่วยส่งเยอะ ก็จะช่วยเบาแรงลงได้ครับ ต่อไป อีกหนึ่งฟังก์ชันของ ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ไว้ใช้เวลาที่เรา ขึ้นเนินหรือว่าขึ้นสะพานครับ มันจะเป็นตัวช่วยส่งแรงช่วยเวลาเราเข็น ก็ทำยังไงบ้างครับ
วิธีการขึ้นเนินหรือ นะครับ ก็ มือจับเบรกไว้นะครับ หลังจากนั้นก็กดเลขบวกค้างไว้นะครับผม รถก็จะเคลื่อนที่นะครับ
พอเรากดตัวบวกค้างไว้ครับ มอเตอร์เขาจะทำงานจะมีแรง ช่วยส่ง แต่ว่าแรงก็จะ ไม่ได้แบบใช้เวลาเราขี่นะคือเป็นแรงส่งเวลาเราเข็น ประมาณนั้นครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเจ้าตัวเนี้ยเขามีไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับ ที่ใช้ ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ได้ ก็ ไฟหน้าวิธีเปิด
ครับ
ก็คือจะมีสวิตช์ นะครับ มีสวิตช์อยู่ที่ไฟหน้าเราเปิดสวิตช์ก่อน แต่เวลาเปิดสวิตช์ตัวนี้ไฟจะยังไม่ติดนะครับ ให้เราทำไงครับ
กดเลขบวกค้างไว้นะครับ หลังจากนั้นไฟก็อยู่ที่หน้าจอทั้งสองข้างเลยครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับมันจะ เปิดพร้อมกันนะครับ
เนี่ยครับพอเวลาเรากดเปิดไฟเราจะเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์รูปไฟขึ้น ที่หน้าปัดนะครับ ตัว ไฟหน้า กับตัว ไฟท้ายนะครับ ก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ ส่วนเวลาปิด นะครับ
เวลาปิดก็กดเลขบวกค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ
เรากดค้างจนตัวสัญลักษณ์ที่หน้าจอหายไปครับ
ก็ ตัวหนังสือมันก็จะหายไป
ก็การใช้งานจะประมาณนี้ครับ แต่ต่อไปเรามาดูวิธีการพับกางของ Vektron P9 กันครับ ตัวนี้นะครับก็ วิธีการพับอะครับ มันก็จะเป็นแบบ N4 ของ Tern เหมือนกับรุ่นอื่นนะครับ
ทีครับก็ปลดล็อกตรงหลักอานก่อนหลักอานจะมี2ระดับนะครับปลดล็อกแรกก่อน ก็ล็อกที่2เลื่อนลงให้สุดเลยนะก็ล็อกเลย ส่วนขั้นตอนต่อไปก็เลื่อน สีแดงไปด้านหน้านะครับแล้วก็ ปลดล็อก แล้วก็พับนะครับ พับมันจะมีตัวฐานของที่ตั้งอยู่นะครับก็วางลงไปนะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กอยู่2ตัว ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็สไลด์ปุ่มขึ้นด้านบน กดล็อก คอ แล้วก็มันจะมีสายรัดอยู่นะครับ มีอยู่4รูไว้ รูที่2ก็ได้
วิธีพับก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตอนกางเดี๋ยวเราทำย้อนขั้นตอนกับตอนพับเลยครับ
ที่การกางก็ย้อนขั้นตอนไปนะครับกดล็อกตรง ตัวล็อกคอ ก็ ดึงคอขึ้นมาก่อนนะแล้วก็กดตัวล็อกคอเข้าไป แล้วเราก็ดันเอาล้องสองข้างออกมามันมีแม่เหล็ก แล้วก็กางออก แล้วก็กดล็อกตรงกลาง แล้วก็ปรับตรง หลักอานครับผมเลื่อนตามความสูง ที่เราจะปรับ แล้วก็ล็อกไว้ทั้งสองระดับ
ก็แค่นี้เองครับ วิธีการ ใช้งานของ Tern Vektron P9 ครับ